ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อินทริยสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องอินทรีย์สี่ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์ความเป็นใหญ่ สภาพที่เป็นใหญ่สี่ประการนี้นั่นก็คือหนึ่ง สัทธินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธา สองวิริยินทรีย์ อินทรีย์คือวิริยะ สามสมาธินทรีย์อินทรีย์คือสมาธิ สี่ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์คือปัญญา ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย จตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่21ข้อที่151หน้าที่214พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมได้รู้ถึงอินทรีย์ อินทรีย์นี่ในภาษาธรรมเรียกว่าความเป็นใหญ่ หรือว่าสภาพที่เป็นใหญ่ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นเรื่องของ ความเป็นใหญ่นี่คืออะไรศรัทธา จะทำอะไรก็ศรัทธาต้องมาก่อน มีศรัทธาที่จะทำ ถ้ามีศรัทธาแล้วเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่มีศรัทธานี่ก็ ไม่ชอบไม่ประสบความสำเร็จ มันมีศรัทธาแล้วประการต่อมาก็คือต้องมีความเพียรที่ว่าวิริยะ เพียรเจริญสติ เพียรอยู่ตลอดทั้งอิริยาบถน้อยอิริยาบถใหญ่ ต้องมีความเพียรต้องมีความอุตสาหะ เพื่อที่จะ ก้าว ไปตามลำดับ ของการปฏิบัติธรรม มามีความเพียรแล้วมีสติเพียรที่จะมีสติแล้วเนี่ย ผลตามมาก็คือสมาธิ สมาธิคือความสงบใจ เมื่อเราเพียรมากๆแล้วความสงบใจก็มา เมื่อความสงบใจมาแล้วเนี่ยก็ปัญญา ปัญญาที่จะรู้ที่จะ แทงตลอด อาสวะกิเลสหรือว่ากิเลส ที่มีอยู่ในจิตของเรา ปัญญาเป็นตัวควบคุม ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ในการดำเนิน การประพฤติปฏิบัติไปโดยลำดับ ศรัทธาวิริยะสมาธิปัญญา ข้อธรรมเหล่านี้เป็นข้อธรรมของการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเรามีครบก็คือเราก็มีความเป็นใหญ่ ใน อินทรีย์ทั้งหมดครบนั่นเอง อาตมาภาพขอนำธรรมะมาให้ญาติโยม เจริญพร